แก้การปวดประจำเดือนด้วยเทคนิคง่ายๆ การปวดประจำเดือนนะคะมี 2 แบบค่ะ อย่างแรกก็คือปวดแบบปกติ เป็นอาการปวดทั่วๆไปที่ไม่มีโรคเข้ามาเกี่ยวข้อง อาการปวดนะคะเกิดจากสารโพสตาแกลนดินค่ะ ยิ่งมดลูกของเรานะคะ บีบมากขึ้นโพสตาแกลนดินก็ยิ่งหลั่งมากขึ้นทำให้อาการปวดยิ่งมากตาม
อย่างที่ 2 ปวดผิดปกติ เป็นอาการที่มีโรคเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น มดลูกเจริญผิดที่ มีเนื้องอกเป็นต้น อาการปวดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป แบบนี้จำเป็นต้องปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจภายในนะคะ
สำหรับการแก้ปวดประจำเดือนแบบปกติเป็นไม่มากก็อาจใช้แผ่นประคบร้อนร่วมกับยาพาราเซตามอลหรือถ้าเป็นมากอาจเปลี่ยนจากยาพาราเซตามอลเป็นกลุ่มยา NSAID เช่นพอนสแตนเป็นต้น
แต่ถ้าใครต้องการแก้ปัญหาให้หายจริงๆถึงต้นตอ ก็คือทำอย่างไรให้มดลูกแข็งแรง โดยในธรรมชาติอาหารที่มีกลุ่มไฟโตเอสโตรเจน จะมีคุณสมบัติช่วยให้มดลูกแข็งแรงได้ อาการปวดประจำเดือนก็จะดีขึ้นค่ะ
ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนที่เชื่อถือได้มีคุณภาพใหม่สด นี่เลยค่ะดีโตเฟนตัวนี้นะคะเขาคัดคุณภาพมาล้วนๆเลยค่ะ ช่วยในเรื่องปวดประจำเดือนได้ดี สั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเลยค่ะ